ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ใน game Pet Simulator นะครับ วันนี้มีอัปเดตใหม่นะ โอเค เราจะมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วแหละ ผมไม่ได้อัดตอนเที่ยงคืนครับ ไม่ไหวครับ ง่วง โอเค มาเหมือนรู้สึกว่า Easter Egg ยังอยู่นะครับ Easter Egg ยังอยู่นะ ดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เฮ้ย เหมือนมี Huge ตัวใหม่มาครับทุกคน เป็น Huge ตัวใหม่มา แต่ทำไมรู้สึกว่าหน้ามันคุ้นๆ <laughs> เป็น Huge ตัวไหนมาครับ ไม่รู้ว่าจะสุ่มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ มาต่อไปก็ มีตรงไหนอีกนะ ตรงนู้น นี่ครับ ที่เขาอัปเดตมาจะเป็นเหมือนเหมืองเพชรนะครับ Diamond Mine นะครับ เหมืองเพชรนะ เข้าไปกันเลย จริงๆเมื่อคืนผมเคยเข้าไปก่อนแล้วนะครับ Achievement เลยไม่ขึ้นนะ <laughs> เราเข้ามาสำรวจดูเฉยๆ แม่เหล็กไม่สามารถดูด Diamond ได้เหรอ เดี๋ยวนะ แม่เหล็กมันไม่แข็งแรงพอที่จะดูด Diamond ได้ Diamond bag ฮะ Diamond bag แปลว่าจะมีแบบถุง diamond นะสิ อันนี้ส่วนวัดส่วนโซน Paradise Cave Paradise Cave ตรงนี้ใช้ 100,000 diamond ป้ายซื้อเลย สบายสบายนี่ เป็นเหมือนชายหาดครับ เหมือนเป็นชายหาดนะ ชนเผ่าอะไรสักอย่างนะครับ ดูสิ มีรูปปั้นด้วย เฮ้ย น่าสนใจ สวยมาก ดู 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 ยังสวย นี่ครับ ก็จะเป็นกองเพชรนะเนี่ย กองเพชร อันนี้เท่าไหร่ ฮะ 5,000 ฮะ เดี๋ยวนะ มาดูที่ Exclusive Shop กันหน่อย เฮ้ย นี่มีแพ็คใหม่ด้วยครับทุกคน นี่เป็น โอ้โห ไททานิกอย่างเท่เลยอะ แพ็คใหม่ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ไม่มีนะ เหมือนเดิมนะครับทุกคน เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ โอเค อันนี้ก็ยังเป็นแพ็คเดิมนะครับ อย่างอื่นไม่มีเนาะ อันนี้ โอเค มา ต่อไป ขอลองดูซิว่ามันมีแบบพวกประตูลับหรือเปล่า สวัสดีเพื่อน บ้านคุณละ รู้สึกว่า เกือบทุกที่มันปีนไปได้หมดเลยนะ ดูดิ เนี่ยมันปีน มัน ดูดิ มันสำรวจได้หมดเลยอะ ดูเหมือนมันอาจจะแบบ อาจจะมีอัปเดตต่อผมว่านะ อัปเดตตรงนี้ต่อนะครับ ดูจากทรงนะครับ อัปเดตต่อแน่เลย จะมีอัปเดตต่อ เห็นชัดๆแน่นอน แต่รู้สึกว่าทำไมเพชรมันได้น้อยจังเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย นี่แค่ 1,000 เอง จะบ้าหรือเปล่า เดี๋ยว ผมยัง ไม่มี <laughs> ไม่มี Enchant Diamond เลยนะ ตรงนี้ใช้ 10M นี่ 10 ล้าน Diamond ซื้อไป เฮ้ย อันนี้เหมือนเป็นโซนแบบ เทคโนโลยี เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Respawn in 1 นาที คืออะไร หมายถึงเพชรเหรอ คืออะไรอ่ะ มัน Respawn in เฮ้ย เดี๋ยวเราจะรอนะครับว่ามันคืออะไรนะ ผมไม่รู้นะครับ เฮ้ย เสียงดังมาก ปรับเสียงลงหน่อย เนี่ย แต่เพชรก็ยังน้อยๆอยู่เลยอ่ะ นึกว่าจะได้แบบ หลักสักประมาณแสนน่ะ แบบอันนึงได้หลักแสนเงี้ย จะดีมากเลยนะ ดูดิ ได้อย่างน้อยเลยอ่ะ รอมันรีครับ รอมันรี มันคืออะไร respawn in อ่ะ ผมงงมากมา 4 3 2 1 คืออะไร respawn นิ่ง ฮะ อ๋อ เหมือนเป็นหีบ ก็ว่าเป็นหีบครับทุกคน โอเค แล้วตรงนี้ล่ะมีอะไร ปล่อย Huge pet ฮะ ปล่อยตัวใหญ่ ผมยังไม่มีเลยสักตัว ฮะ อะไรอะ <laughs> เดี๋ยว ปล่อย Huge pet เออ โอ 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 ผมปล่อยไม่ได้เพราะผมไม่มีฮิว เอ้า เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เอานะ ฮิว คือผมซื้อได้แล้วแหละ แต่ไม่ มันหายากครับทุกคน ทุกคนคงเข้าใจนะว่าฮิวมันหายากขนาดไหนอะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เห็นเขาบอกว่ารูนแบ็กมันใช้แม่เหล็กดูดไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยมันดูดไม่ได้ครับทุกคน มันดูดได้แค่แบบนิด หน่อย นิดนิด นิดมากแบบโคตรน้อยอ่ะ โอ้โห ไม่เอานะ อย่างเงี้ย ดู แลกกับฮิวแพท เฮ้ย ผมไปไม่ได้ เดี๋ยว จะบ้าหรือเปล่า มีแบงค์ใหม่ มีใครกิฟต์ให้ผมหรือเปล่า ไม่มีนะครับ <laughs> ต้องแลกกับฮิว แล้วรู้สึกว่า ฟาร์มก็น่าจะได้น้อยด้วยนะ เอาจริง ฟาร์มก็น่าจะได้น้อยด้วยอ่ะ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า มันเห็น เดี๋ยวขอดูหน่อย เห็นมันมีที่ Enchant นะครับ ว่ามันมีพลังเพิ่มขึ้นมาอีก 3 อย่างนะ ลองไปดูนะครับ พลังเพิ่มขึ้นมา นี่ไง Diamond Back Master แล้วก็ Multi Manage Multi Plate Manage Diamond Back Luck นี่ไง เพิ่มมา 3 อย่าง ไอ้ยะ <laughs> มันสนุกไหมเนี่ย เฮ้ย คุณคริสตันครับ พี่น้อง คุณดูครับ พี่น้อง Diamond Mine ตอนแรกผมนึกว่าจะได้แบบเพชรแบบมหาศาลแบบหลักร้อยล้าน จะบ้าหรือเปล่า หลักล้านก็พอละ เนี่ย แต่พอมาดูอีกทีนี่คือแบบกระจอกกระแจะมาก <laughs> โอ้โห แต่ผมว่าน่าจะมีคนบ่นเยอะมากเลยนะ จริง มาแล้วครับ มาอยู่ในโลก hardcore มาเข้าไปกันเลย อย่ารอช้าครับ พี่น้อง โอ้เพชร100,000จัดไป ดูซิ เอาเพชรหาย เอาเพชรหายไปไหนครับ เฮ้ย ไม่ทำไมเพชรหาย เดี๋ยวเพชรมันหาย อ๋อนี่ไง มา โอ้ได้ยังได้เพชรน้อยอยู่ดีอ่ะ ทุกคนดูดิ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ โอ้โห สุดๆ บอกเลยสุดๆ อัปเดตนี้ โอ้ เป็นอัปเดตที่ไร้ประโยชน์มาก ดูดิ อันนี้ ปลดล็อก Area Kingdom ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลย อันนี้คืออะไร อันนี้ปลดล็อกโซนนี้ก่อน งง ผมไม่เข้าใจ <laughs> มันคืออะไรที่แย่มากเลยสำหรับผมนะครับ เพราะอย่างน้อยมันต้องได้เพชรเยอะกว่านี้ เพชรน้อยมาก ทุกคนดู แบบน้อยมาก โอ้ <sighs> โอเค ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ลูฟี่ไปแล้วเนอะ